ป้ายแดงนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับวันนี้เจมจัดให้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหายไปเยอะมาก ครึ่งต่อครึ่งแล้วท่านผู้ชมครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีอะไร สวัสดีครับแฟนๆรถมือสองโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้อยู่ผมเช่นเคยครับเจมจัดให้ช่วงขายทั่วไทย แน่นอนครับ พบกับเจมส์ทีไรนะครับ ต้องนำรถสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ก็คือคันที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับ ใครๆหลายๆคนหรือว่าคนที่เคยดูแล้วดูดูรีวิวใน ในตามเพจตามเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ชมมาแล้วอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดียี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งผมได้นำมารีวิว ซึ่งเป็นรถที่เข้าใหม่นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วแต่ชอบไม่ชอบค่อยว่ากันนะครับ นานาจิตตังก็คือคันนี้ครับ SUBARU XV สองจุดศูนย์ ไอ พี นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวเนี้ยนะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นปีปัจจุบันนะครับ ต้องบอกเลยว่าสีเนี่ย โดดเด่นมากๆ คลาสสิกมากๆนะครับ ก็คือสีก็เรียกว่าสีเกรกากีนะครับ เป็นสีเทาออกน้ำตาลนิดนึงนะครับ มาดูตัวจริงต้องบอกว่าสีเนี่ยสุดยอดมาก คลาสสิกมากๆนะครับ ป้ายแดงนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับวันนี้เจมจัดให้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหายไปเยอะมาก ครึ่งต่อครึ่งแล้วท่านผู้ชมครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีอะไร ที่น่าสนใจมาชมกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะ กระจังหน้านะครับเลื่อนรูปได้ด้วยโครเมียมแน่นอนครับ ซูบารุนะครับ เป็นโลโก้ของเขาก็จะเป็นรูปดาวนะครับ มีโครเมียมนะครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟ multi-reflector ไฮโดรเจนนะครับ เนี่ย ก็ออกในแนวนะครับ ในแนวเรียกว่าอะไรอ่ะ รถอ่า เอส ยู วี แบบครอบครัวแบบมินิมินินะครับ สไตล์แบบ crossover สามารถลุยน้ำได้ แต่ไม่ใช่ว่าขี่ลงน้ำนะครับ ก็ลงน้ำได้อยู่ในระดับหนึ่ง เขาบอกว่า เป็นรถที่แบบ อ่ายังไงอ่ะกึ่ง กึ่งแบบ เอส ยู วี แต่ไม่ใช่ เอส ยู วี แท้นะครับ ก็จะเป็นแนวมินิมินินิดนึงนะครับ ซึ่งนะครับเขาดีไซน์มานะครับสวดทรงให้ดูแบบ สปอร์ตหรูหรานะครับ ก็ลุยได้นะครับ ที่สำคัญเขาขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับ อันนี้คือข้อดี ข้อดีของ SUBARU XV นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ไปดูด้านข้างกันนะครับท่านผู้ชมครับ ด้านข้างนะครับ ให้แม็กอัลลอยนะครับสี two-tone นะครับสีเทาดำตัดเงินมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ ยางที่ใช้นะครับสองสองสามทับห้าห้านะครับขอบสิบเจ็ดนะครับเขาให้มาในขอบสิบเจ็ดนะครับ SUBARU XV คันนี้ นะครับก็จะเล่นแบบ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำนี่บ่งบอกถึงของแนว crossover นะครับเนี่ยหลายๆค่ายก็นิยมใส่ตัวนี้เข้ามานะครับ กระจกมองข้างนะครับเพิ่มทัศนวิสัยนิดนึงนะครับในช่องตรงนี้นะครับปกติแล้วรถหลายๆค่ายก็จะติดตรงนี้แต่ SUBARU XV เขานำมาติดตรงนี้เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะฮะเวลามองข้างในก็จะเห็นได้แบบ สามร้อยหกสิบองศานะครับอ๋อมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับตรงกระจกมองข้าง เส้นสายลากยาวจนถึงด้านหลังนะครับแน่นอนนะครับโครเมียมนะครับตัดมาสวยหรูดูสปอร์ตนะครับกุญแจนะครับที่เขาให้มาเป็นแบบ Keyless Go นะครับสามารถ touch ตรงนี้ได้ปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกด touch ตรงนี้ได้ เห็นไหมฮะ อ่ะด้านบนนะครับมี rack หลังคามาให้ติดตั้งมาให้นะพร้อมติดตั้ง touring อุปกรณ์นะครับนี่ พร้อมออกเดินทางออกทริปนี่ครับเนี่ยนะฮะ ชายล่างนะครับก็จะแนว บึกบึนหน่อยนะครับดูแบบพร้อมลุยนะท่านผู้ชมครับเนี่ย ที่ค่อยมาเนี่ยซุ้มล้อตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาครับเป็นสีดำเลยนะครับมาพร้อมกับความปลอดภัยนะครับดิสเบรกสี่ล้อที่เขาให้มา ตรงนี้ นะฮะ อ่ะมาดูด้านท้าย ด้านท้ายนะครับก็จะติดตั้งเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุดนะฮะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบโคมแบบใสๆอ่ะท่านผู้ชมครับเป็นโคมแบบใสๆก็จะมี แอล อี ดี นี่ก็เพิ่มดีไซน์นะครับสวยหรูดูสปอร์ตนะครับที่เขาให้มามีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับที่สำคัญเลยก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับนี่สัญลักษณ์คำว่า Subaru นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่า all wheel drive นะครับ all wheel drive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับ นะ มีสัญลักษณ์คำว่า XV สองจุดศูนย์ ไอ พี แน่นอนครับนี่มีมาให้มาดูด้านหลังกันว่าการเก็บสัมภาระ เยอะไหมนะฮะ นี่ยางอะไหล่นะครับยังไม่ถูกใช้งานเลยท่านผู้ชมครับยางอะไหล่นะ อุปกรณ์ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับนี่ เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับเนาะอันนี้สามารถปิดปรับได้เปิดปรับได้แล้วก็ตรงนี้สามารถ ปิดได้นะครับนี่ นะครับ ถอดได้พับได้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเบาะแถวหลังตรงนี้ยังสามารถพับราบได้นะครับพับราบได้ ก็ประมาณ หกสิบ สี่สิบ เห็นไหมฮะเนี่ยหกสิบ สี่สิบนะครับต้องบอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพยังไม่ล้างดูดฝุ่นอะไรเลยนะครับอยากให้ผู้ชมได้ดูจริงๆนะครับ หัวน็อตนะครับฝากระโปรงท้าย ยังไม่มีการขันของประแจนะครับนี่เดิมๆจากโรงงาน จุดอาร์คนะครับหรือว่ายาแนวนะครับนี่นี่นี่จุด mark จุดอาร์คต่างๆนะครับยาแนวเนี่ยยังอยู่ครบสีเดิมนะครับไม่เคยทำสีเลย นะฮะ นี่ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับดีไซน์แบบ เป็นสปอร์ตมากๆนะท่านผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่ นะครับมี เขาเรียกว่า push start นะครับเดี๋ยวนี้ก็ให้มากุญแจเจ้าของเดิมก็มีมาให้สองดอกนะครับหน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ เนี่ยมี central lock กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังก็จะเดินได้ด้วยสีส้มนะครับนี่มี cruise control ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ควบคุมในเรื่องเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้เขาให้มานะเพิ่มเพื่อเพิ่ม feeling ในการขับคือเกียร์ paddle shift ด้านหลัง นี่เขาก็ให้มานะครับ เนาะ แล้วก็มาถึงหน้าจอนะครับหน้าจอเป็นจอ touch screen แบบ แปด นิ้วนะครับมี ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ยู เอ เอ็กซ์ ยู เอส บี มาให้แล้วก็มี Navigator มาด้วยนะท่านผู้ชมครับนี่ Subaru Subaru เขาให้มานะครับมี Navigator นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ นะฮะ มาดูตัวนี้นิดนึงครับระหว่างรอฮะจอนะครับ จอตัวนี้คือตัวแสดงแสดงผล หรือว่าแสดงในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้นะครับ เวลาเราขับขี่นะครับมันก็จะทำการ สี่ล้อมันก็จะขึ้นไฟสีเขียว นะครับมีแสดงผลในเรื่องของระบบแอร์อยู่ตรงนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นแอร์ออโต้นะ นะครับหน้าจอ touch screen เนี่ยเห็นไหมมี Navigator มาให้ นะครับ รองรับอะไรบ้าง iPod นะครับ ยู เอส บี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Bluetooth ด้วยนะครับ นะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับจับคู่ด้วยเกียร์ออโต้ระบบ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับเจ็ด speed ตรงนี้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวไปว่าไปเรื่อง อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์อีกทีนึงนะครับอันนี้ผมรีวิวให้ให้ดูด้านในก่อนนะครับ นะมีที่ส่องกระจกนะครับ มีสองฝั่งเลยนะครับ เนาะ คอนโซลนิดนึงนะครับคอนโซลตรงเนี้ยเขาก็จะดีไซน์ในแบบ ในในหนังนุ่มอ่ะเนี่ยเนี่ยนะครับมันนุ่มนะครับไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเนี่ยดีไซน์ เนี่ยตัดเพิ่มเข้ามาเพื่อความหรูๆสปอร์ตนิดนึงนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะครับกึ่งหนังแท้เดินด้วยด้ายสีส้มนะครับเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับ นะ มาดูตรงนี้หนึ่งเขาบ่งบอกถึงว่าเป็น เอ็กซ์ วี จริงๆนะ <laughs> เนี่ย ขนาดตัวนี้เขายัง ใส่มาให้คำว่า เอ็กซ์ วี นะครับเห็นไหม ลองไปนั่งดูด้านหลังนิดนึงนะครับกว้างขวางแค่ไหน ด้านหลังนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเบาะข้างหน้าที่ผมขับลองทดสอบขับมาก็อยู่ในแนวนี้นะครับผมเข้ามานั่งนะครับ เหลือๆครับท่านผู้ชมครับนี่เลดรูมเหลือๆข้างบนก็ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับนั่งพิงก็ไม่เหนื่อย จนเกินไปคือไม่ชันไม่นั่งชันก็ก็สามารถเอนได้นิดนึงนะครับก็ไม่ถือว่าแบบ จนหลังตรงนะครับ มีที่พักแขนมาให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำเนี่ยเพื่อ ใครๆหลายๆคนบางทีเป็นปัจจัยในการซื้อรถนะ <laughs> ที่พักแขนไม่มีที่วางแก้วน้ำอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเนาะนานาจิตตังครับแล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับ นะ ส่วนในเรื่องของ power outlet ก็อยู่ตรงนี้ด้านใน power outlet ครับ นะ นี่ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับนิดนึงเพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่อยากให้ท่านผู้ชมให้ดูชมชมจริงๆนะครับให้ดูตรงนี้ ให้ชมดูตรงนี้ให้ชมดูตรงนี้นะครับคือจุด mark จุด arc ต่างๆแผงประตูนะครับไม่มีประแจขันเลยนะครับสวยๆเดิมๆทั้งนั้นนะครับสวยๆเดิมๆทั้งนั้นนะครับ เนี่ยฮะ ไม่มีการบิ่นการเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับรับประกันได้นะครับไม่ใช่รถท่วมไม่ใช่เอ่อไม่ใช่รถน้ำท่วมไม่ใช่รถพลิกคว่ำนะครับไม่เคยชนหนักอะไรเลยนะครับการันตีได้นะครับและที่สำคัญนะครับ Subaru ให้การรับประกัน ห้าปีนะผมให้ดูตรงนี้ การรับประกันของ Subaru อันนี้คือเจ้าของเดิมนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับสมุด การรับประกันห้าปี ซึ่ง เนี่ยฮะเขาเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเขาก็จะบอกเนี่ยกี่กี่หมื่นกิโลเข้าศูนย์เช็คศูนย์ นะครับ เนี่ยนะฮะ การประกันเขาเข็มไมล์ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ เนาะ เนี่ยเจ้าของออกห้างรถมือเดียวเลยนะครับออกห้างป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องครับผมอ่ะมาชมห้องเครื่องนิดนึงนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะท่านผู้ชมครับยังไม่ล้างนะฮะแต่เราก็อยากรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูให้ดูก่อนนะครับ แต่เบื้องต้นก็มีลูกค้าหลายๆคนโทรมาถามผมเลยแหละนะฮะรีวิวให้ดูหน่อยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะ นะครับถ้าล้างจะใหม่เอี่ยมกว่านี้นะครับให้ดู ความเดิมความสดนะครับเบ้าหัวโช้คนะครับยังมีรอย mark จุด arc นะครับ เนี่ยฮะประแจไม่เคยขันนะครับ ตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะมีสติ๊กเกอร์ ตรงนี้ออกจากศูนย์มาเลยเนี่ยสติ๊กเกอร์ นะครับถ้ารถทำสีมาเนี่ยสติ๊กเกอร์มันมันไม่มีแน่นอนสติ๊กเกอร์มอกหรือสติ๊กเกอร์ที่ออกจากโรงงานมันจะไม่เห็นนะฮะ เนี่ยเพจเนี่ยปกติรุ่นนี้เพจนะฮะจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีการแกะการแงะใดๆทั้งสิ้นเบ้าหัวโช้คเดิมสีตะเข็บด้านข้างคานหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยประแจขัน นะครับ นี่การันตีนะครับความสดความใหม่นะครับโดยการันตีแบบ โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับการันตีได้นะครับที่นี่นะครับเราไม่นำรถชนรถน้ำท่วมพลิกคว่ำเข้ามาขายให้กับลูกค้านะครับและเจมก็คัดสรรนะครับ ที่จะรีวิวรถให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้ที่ผมเกริ่นไปนะครับนะ ที่ผมเกริ่นไปราคา หกแสนหกหมื่น เก้าพัน บาทนะครับสำหรับป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน หายไปครึ่งต่อครึ่งนะท่านผู้ชมครับ เป็น SUBARU XV สองจุดศูนย์ ไอ พี นะครับ All Wheel Drive หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้าบางคนบอกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาเนี่ยมันกินน้ำมันไหมต้องตอบโจทย์ตรงนี้เลยว่าการขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยไม่ได้แทบจะกินน้ำมันเลยขึ้นอยู่กับคนขับนะฮะ ขับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ก็กินแน่นอนนะครับแต่เขามาในเรื่องของ safety ความปลอดภัยในเรื่องของช่วงล่างนะครับการขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาเนี่ยข้อดีนะครับมีมากมายเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับในฤดูฝนนะครับฝนตกลินๆนะครับรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยจะได้เปรียบคู่แข่งมากๆนะการทรงตัวการโค้งตัวเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ เจ้า SUBARU XV คันนี้ก็ใส่ใจในเรื่องของการดีไซน์ความปลอดภัยแน่นอนนะครับในคันนี้เลยลดราคาเป็นล้านนะครับต้องมีดีแน่นอนแต่สำหรับวันนี้นะครับหายไปครึ่งต่อครึ่งเหลือ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับแคมเปญและโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับออกรถที่นี่ฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับจัดได้ยาวสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์รับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะครับเครื่องยนต์เกียร์หนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ แถมช่วยบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับแถมขัดเคลือบแก้วนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแถมค่าจัดค่าโอนภาษีพรบรวมไปถึงประกันภัยนะครับลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับซื้อรถกับเรานะครับซื้อต้องซื้อที่นี่นะครับที่โตโยต้าชัวร์นะครับไว้ใจ นะครับคัดสรรรถสิ่งดีๆเพื่อลูกค้านะครับสำหรับวันนี้เจมส์จัดให้นะครับมีรถแนว เอส ยู วี มินิมินิสไตล์ crossover มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจมส์จะลงคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆรถเข้ามาใหม่สวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ